ครับผม
แน่นอนถ้าจะต้องเลือกให้ความสำคัญค่ะกับตัวเองเนี่ยจะเลือกอะไรระหว่างรูปร่างกับหน้าตา
ทั้งสองอย่างเลยดีกว่าครับผมเพราะว่ามันคงต้องใช้ทั้งสองอย่างในการทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหรือว่า หน้าตาอะไรเงี้ยครับผม
ใช่แล้วเพราะว่าคุณท่านก็เป็นคนหนึ่งที่ออกกำลังกายดูแลตัวเองเนาะแต่เรื่องของหน้าตาแน่นอนค่ะการที่เราจะเอาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใส่เข้าหน้าเราเราจะต้องมีการเลือกวิธีการเลือกของคุณท่านค่ะในการเลือกสถาบันเลือกจากอะไรคะ
ครับผม ส่วนใหญ่นะฮะก็เอาเป็นว่า ถ้าให้แนะนำนะก็ คงเลือกที่ที่เขาเรียกว่า มีผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
ครับผมที่ดีนะฮะแล้วก็ มีความปลอดภัยครับผมแล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่ค่อนข้างทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะและทุกอย่างที่พูดมาก็อยู่ใน The sis clinic ของเรานั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ให้ความไว้วางใจนะคะเลือกนะคะเพราะว่า
โอ้ครับ
The sis clinic ของเราเนี่ยมีคุณหมอนะคะที่ให้คำแนะนำนะคะรวมถึงดูแลทั้งหมดเลยในเรื่องของรูปร่างและก็มีในเรื่องของสปาด้วยถ้าเกิดมีปัญหาในเรื่องของบางทีเนี่ยคุณสาวๆอาจจะลดน้ำหนักยากนะคะก็มาให้ทาง The sis ดูแลหรืออยากจะปรับรูปหน้ารับโหงวเฮ้ง
ครับผม
ก็มาทำได้นะคะกับทางสถาบันของเรากับ The sis clinic นั่นเองค่ะแล้วก็ช่วงท้ายนี้ให้คุณท่านฝากผลงานสักนิดหนึ่งค่ะหลายๆคนอยากรู้
ครับผมก็ แฟนคลับผมหลายๆคนคงรอเพลงอยู่นะฮะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับผมก็ถูกอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะมีซิงเกิลใหม่นะฮะก็ยังไงก็รอติดตามฟังได้กับเพลงร้ายกาจแล้วกันครับผม
เร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
เร็วๆนี้คาดว่าน่าจะ ไม่ก่อนเมษาก็หลังเมษาไปสักนิดนึงอะไรเงี้ยครับผม
เพลงจะเป็นในแนวไหนคะย้ำแย้มได้ไหมคะ
เดี๋ยวรอฟังเลยดีกว่าครับผม
งั้นเดี๋ยวฟังเลยแล้วกันนะคะเอาไม่ใช่เดี๋ยวอดใจรอสักครู่แล้วกันนะคะรับรองจะได้
ครับ
เจอกับผลงานล่าสุดของคุณท่านอย่างแน่นอนนะคะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณท่านด้วยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งถ่ายภาพกับทางผู้บริหารของเราที่หน้า backdrop ด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบพระคุณมากนะคะแม้วันนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณท่านเองเนี่ยนะคะก็มาจัดแบบเต็มรูปแบบเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะวันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะโปรแกรมสุดพิเศษเลยกับทางสถาบันของเรานะคะ The sis clinic นะคะที่มาตอบโจทย์ในทุกปัญหาเลยในเรื่องของการดูแลไม่ว่าจะเป็นการปรับรูปหน้าฟิลเลอร์ร้อยไหมนะคะโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและที่สำคัญของเราเน้นในเรื่องของความปลอดภัยและที่สำคัญค่ะคุณจะสังเกตได้เลยนะว่าทางผู้บริหารของเราทุกท่านเลยเนี่ยนะคะเป็นบุคคลที่ต้องคัดสรรนะคะแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าเพราะว่าเราถือว่าคุณคือครอบครัวของเราค่ะและวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่มาร่วมงานกับเราในครั้งนี้ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตเบรกเวทีสักครู่หนึ่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะคะช่วงนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ
กดไลค์สองมือหน่อยไลค์สองมือได้ ครับผม โอเคอ่ะ ได้โอเค ขอโทษนะครับ ได้ครับโอเคได้หนึ่งสองสามโอเค หนึ่งสองสามโอเคนะครับหนึ่งสองสาม ครับผม เยี่ยม
ไม่ถ่ายละ เดี๋ยวจะถ่ายจะไปเดี๋ยวมาถ่าย
เป็นไงขึ้นเวทีทุกงานเลยนะพี่แป๋วเราอ่ะ พี่แป๋วเราขึ้นเวทีทุกงานเลยนะ
ตีแล้ว
นะคะเดินเลยนะระวังนะคะ รถเลยค่ะไปเลยค่ะ
ระวังรถนะ รถข้างหน้านะคร ขอไปที่รถนะครับที่รถนะ
พี่สาว น้องมันเห็นหรอ มันเห็นก็ดีใช่
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย เจอลูกยังอะไร
พี่ฮันถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ไปเลยเข้าไปเข้าเลยค่ะ
พี่การสุดยอดเลยว่ะ
เข้าเลยนุจะถ่ายเข้าเลย เข้าไปเลยไม่ต้องขอเข้าไปเลย เข้าไปเลย เข้าไปเลย
เข้าไปเลยค่ะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
พี่พิงลงด้วยนะ
พี่เบลกับพี่พี่
ลงด้วยนะ
หัวก็เลยว่า
ข้างหน้าแล้วแล้วก็ไมค์เก็บไปให้แล้ว
ได้ เดี๋ยวเรากลับมาถ่ายแป๊บนึง
ขอบคุณถ่ายแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
หนูรอตรงนี้เลยเราเข้าไปเลย หนูวิ่งรออยู่ตรงเนี้ยเราเข้าไปเลยเวลาถ่าย
เอาเลย หนูยังไปตามเก็บรถนะ
ส่งไลน์
ขอได้ไหม
โอเค โอเคครับ
เข้าไปเลยหนู พี่โนหลีน้องหน่อย หนูต้องรีบเข้าไปเลย
เดี๋ยวถ่ายรวมแล้วเนอะ
เข้าไปเลย
น้องหน่อย
ถ่ายรวมมา
น้องเสื้อเขียวไม่ ทุกคนใจเย็นนี่ทุกคนไม่เอา
หนึ่งสอง มา โอเค
วันเกิดแบมอวยพรให้แบมหน่อย
Happy birthday ครับแบมมีความสุขมาก
เดินทางปลอดภัยนะเนี่ย
เข้าไปเลย รีบเข้าไปก่อนแบมแบมแบม
ส่งไปยังวะส่งไปเลย
เจอกันนะครับทุกคน
เจอกัน25
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอานะเดี๋ยวนี้ ไม่ทันได้อ่านหรอกขอได้กับตรงนั้น ไม่ได้เรียนนะมึงอ่ะ
จะตั้งใจไหน ท้ายเรายังวิ่งอีกเหรอ
ไปเก็บป้าย ไปเก็บของกัน พูด ไม่ได้ถือนานปวดแขนหมดแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย